ไม่เกิดวิปัสสนูปกิเลส แต่อันนี้ท่านก็ไม่ได้บอกนะคะ ท่านบอกแต่ว่าคนที่จะไม่เกิดก็คือเป็นพระอริยสาวก ตรงนี้ก็แปลว่าปุถุชนน่ะต้องเกิดนะคะ ปุถุชนที่กำลังเจริญวิปัสสนาเพื่อจะเป็นพระโสดาบันนะคะ ต้องเกิด ดังนั้นจะบรรลุเร็วบรรลุช้าก็คือก็อยู่ในข้อแม้ข้อที่หนึ่งนี้ค่ะ แล้วก็ผู้ปฏิบัติผิดอันนี้ก็ ก็จะเยอะแยะไปหมดนะคะ การปฏิบัติผิดนั้นง่าย ส่วนการปฏิบัติถูกนั้นยากจริงๆค่ะ เพราะใครบ้างจะมาทำตามในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยนะคะ ยากจริงๆ ส่วนผู้ละทิ้งกรรมฐานกับคนเกียจค้านเนี่ย อันนี้ก็คือพวกถีนมิทะต่างๆที่หรือชอบนอนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาหาเราบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการจะบรรลุธรรมได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่พลังจิตต้องเยอะนะคะ มีความขยันขันแข็ง แล้วก็อยากบรรลุธรรมจริงๆ จึงใส่ใจในกรรมฐานบ่อยๆนะคะ อีกข้อหนึ่งที่จะแบ่งปันนะคะ ก็คือคำอธิบายเพิ่มเติมตรงหมายเลขหนึ่งภาษาไทยเนี่ย แล้วท่านบอกว่ามูลกรรมฐานนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของความเห็นส่วนตัวของผู้แปลนะคะ เพราะว่าเราแหมเฉพาะคนที่มีคัมภีร์อยู่เนาะ คุณอาสุโมคงได้อ่าน พี่ภาคินคงได้อ่านเนาะ ก็มูลกรรมฐานหมายถึงอารมณ์อารมณ์กรรมฐานที่โยคาวจรกำหนดมาแต่เดิม เช่น นั่งกำหนดพองหนอยุบหนอมาแต่แรก พอเกิดโอภาสขึ้นก็หยุดกำหนดพองหนอยุบหนอ ซึ่งเป็นมูลกรรมฐานเสียแล้วนั่งชมโอภาสนั้นเพลินไป อันนี้ขอแจ้งให้ทราบว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผู้แปลนะคะ ถ้าเอาตามในคัมภีร์ก็ต้องย้อนไปเปิดดูว่ามูลกรรมฐานท่านหมายถึงอะไรนะคะ ตัวเองเคยไปอ่านแล้วแต่ณขณะนี้จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงหน้าไหนนะคะ มันไม่มีที่ท่านพูดนะคะ ไม่มีไม่มีตามนี้ก็คือมูลกรรมฐานเนี่ยจะหมายถึงกรรมฐานสี่สิบที่มีในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ ตอนนั้นที่จับประเด็นได้ก็คือไม่เกี่ยวกับที่ท่านแปลอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาเราเราศึกษาคัมภีร์อะไรเราต้องแยกแยกแยะด้วยว่าท่านแปลในส่วนของคัมภีร์ตรงไหนตรงไหนเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักที่ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ต่างๆเนี่ย ท่านก็จะให้ข้อคิดไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เพราะพระธรรมคำสอนเนี่ยแตกได้หลายนัยยะ แล้วก็ความเห็นความคิดความเห็นของแต่ละท่านเนี่ยก็มากมายนะคะ มากมายจริงๆ แต่ถ้าเอาตามหลักของพระอาจารย์สมบัติเนี่ย ท่านก็จะเน้นว่าเราเอาตามคัมภีร์เป็นหลัก แล้วสังเกตพระอาจารย์สมบัติเนี่ยท่านก็จะไม่ค่อยไปว่าใครหรอกค่ะว่าใครแปลถูกแปลผิดพระไตรปิฎกแปลผิดก็โดยส่วนตัวยังไม่เคยได้ยินท่านพูดเลยนะคะไม่ทราบว่าท่านใดจะได้ยินไหมหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ก็ก็ก็เวลาฟังพระอาจารย์แล้วเราจะสบายใจอ่ะเพราะว่าท่านท่านท่านไม่พาดพิงท่านไม่ตำหนิใครไม่ว่าใครท่านก็อ่านไปด้วยความเคารพนะคะอันนี้เป็นข้อสังเกตค่ะอ่ะต่อเลยไหมคะอาจารย์ประเชิญคะเชิญพี่ภาคินค่ะ
เออโอภาสเนี่ยข้อแรกเนี่ยนะเออผมฟังอาจารย์ท่านไหนล่ะท่านบอกก็ก็เหมือนกับตาทิพย์อะที่ผมบอกมันก็เกิดตาทิพย์ขึ้นมาจากครูทิพย์ตาทิพย์เนี่ยมันก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะทีนี้หมายความว่ามันก็เป็นเฉพาะบุคคลใช่ไหมล่ะเพราะมองใกล้มองไกลนี่ไม่เหมือนกันตัวอย่างที่ท่านยกมา
แต่พระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งตอบให้แล้วนะคะว่าไม่ใช่ตาทิพย์พี่ภาคินคะเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดทางใจ
คนหนึ่งเห็นแค่นี้ เอ๊ะไม่ใช่ เออเหมือนเหมือน
ไม่ใช่ตา
เหมือน <chuckles> เหมือนตาทิพย์
โอเค
ก็ตามที่ท่านบรรยายเลยคำว่าเสมือนไงเสมือนใช่ไหมตามที่ท่านบรรยาย
เหมือนแต่ ค่ะ โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นได้
คนนี้
ค่ะ
เสมือนเสมือนตาทิพย์เออเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องของบุคคลใช่ไหมเรื่องของบุคคลที่ว่าใครจะผ่องใสมากผ่องใสน้อยเห็นไกลเห็นใกล้เห็นชัดอะไรอืมก็ก็แล้วแต่เป็นเรื่องของบุคคลไปเออเรื่องโอภาสข้อนี้นะโอเคอาจารย์ไปเชิญต่อ
ก็เอาตัวอย่างที่ที่พระเถระสองรูปสนทนากันนะครับ ที่ท่านได้โอภาสก็ก็มีเรื่องว่าเล่ากันว่าพระเถระสองท่านนั่งอยู่ในเรือนมีฝาสองด้านณจิตรบรรพต และวันนั้นก็เป็นวันอุโบสถข้างแรม ทั่วทุกทิศปกคลุมไปด้วยแผ่นเมฆความมืดประกอบด้วยองค์สี่เป็นไปอยู่ในภาคราตรีกาลในคืนนั้นพระเถระท่านหนึ่งได้กล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดอกไม้ห้าสีปรากฏแก่กระผมบนสีหนะในลานพระเจดีย์ณบัดนี้ อีกท่านหนึ่งกล่าวกับพระเถระนั้นว่าอาวุโสท่านพูดถึงสิ่งที่ไม่น่าอัศจรรย์แต่บัดนี้เต่าและปลาทั้งหลายในสถานที่หนึ่งโยชน์ในมหาสมุทรปรากฏแก่ผมก็ก็คล้ายตาทิพย์อย่างที่ว่านะครับ นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ท่านสนทนากันในเรื่องของการเหมือนเหมือนแสงสว่างนี่ทำให้ตัวท่านนะครับเหมือนเห็นในในในสิ่งที่เหมือนตาทิพย์ประมาณนั้น ครับมีข้อความต่อมาว่า แต่วิปัสสนูปกิเลสนี้เกิดแก่ท่านผู้ได้สมถวิปัสสนาโดยมาก เพราะกิเลสทั้งหลายที่ข่มไว้ด้วยสมบัติไม่กำเริบ ท่านผู้ได้สมถวิปัสสนานั้นจึงเกิดความคิดว่าฉันเป็นพระอรหันต์ เหมือนพระมหานาคเถระที่อยู่ใน อุจจังกาล กวาลิกะ เหมือนพระ มหาทัตตะผู้อยู่ใน หัง นกะ และเหมือน พระ จุลสุมณเถระที่อยู่ใน นิงกะ อะไรเนี่ยเป็นนกะ ก็มีมีตัวอย่างสามท่านนะครับในในที่อื่นนี่ก็ มี มีการ พระ ธรรมทินนะนี่นะครับท่านก็ไปช่วยแก้ ก็มี ก็ตัวอย่างว่าท่าน พระมหานาคเถระหรือพระมหานาคเถระนี่นะครับ ท่านก็ มีความ สำคัญผิด เดี๋ยวขออ่านคร่าวๆนะครับ เล่ากันว่าพระเถระ ท่านหนึ่งมีนามว่าพระธรรมทินนะเถระอยู่ในตลังคระ เป็นพระมหาขีณาสพผู้มีปฏิสัมภิทาแตกฉาน เป็นผู้ให้โอวาทแก่ภิกษุหมู่ใหญ่ วันหนึ่งท่านนั่งอยู่ในบนอาสนะสำหรับพักกลางวันของตน แล้วรำพึงว่าพระอาจารย์ของเราคือท่านพระมหานาคเถระ ผู้อยู่ในอุจจังกวาลิกะถึง ที่สุดแห่งกิจความเป็นสมณะแล้วหรือไม่หนอ ก็เห็นว่าท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ และรู้ว่าเมื่อเราไปแล้วครับเมื่อเราไม่ไปท่านก็จะทำกาลกิริยาอย่างปุถุชน จึงเหาะขึ้นสู่เวหาสไปลงที่ใกล้พระเถระ แล้วก็ไหว้แสดงวัด พระเถระก็ได้พูดว่าอาวุโสธรรมทินะเหตุใดจึงมาผิดเวลาท่านจึงกล่าวว่า กระผมมาเพื่อถามปัญหาขอรับ ครั้นเมื่อพระเถระกล่าวอนุญาตว่าถามเถิดอาวุโสเมื่อรู้จักบอก พระธรรมทินะจึงเรียนถามปัญหาพันปัญหา พระเถระก็กล่าวแก้ปัญหาที่ถามมาถามมาไม่ติดขัดเลยจากนั้นพระเถระ คือพระธรรมทินะเถระก็ได้เรียนถามว่าความรู้ของท่านอาจารย์แก่กล้ามาก ท่านได้บรรลุธรรมะนี้แต่เมื่อไหร่พระเถระกล่าวว่าในกาลแต่บัดนี้ไปหกสิบปีอาวุโส ก็คือถามว่า เรื่องของคุณธรรมนะครับ ท่านก็บอกว่าได้ได้บรรลุตั้งแต่หกสิบพรรษาที่แล้วละหกสิบปี จึงกราบเรียนว่าโปรดใช้สมาธิเถิดขอรับพระเถระบอกว่าเรื่องนี้ไม่หนัก ไม่หนักหนาอะไรเลยอาวุโส ธรรม ท่านพระธรรมทินนาเถระเรียนว่าท่าน ขณะนั้นท่านก็นิมนต์ช้าง ขึ้นสักเชือกเถิด พระเถระก็นิมนต์ช้าง ขึ้นมา ช้างเผือกนะครับตลอดทั้งตัวขึ้นมาหนึ่งตัว ท่านพระธรรมทินนาเถระก็เรียนว่าท่านขอรับคราวนี้โปรด ทำให้ช้างตัวนี้ กางหูเหยียดหางเอางวงใส่ในปากทำเสียงโกญจนาคอย่างน่ากลัวหันหน้าตรงมาท่านอาจารย์ พระเถระทำอย่างนั้นครั้น เห็นอาการน่ากลัวของช้างที่เดินมาโดยเร็วก็ลุกขึ้นเริ่มจะหนีพระเถระ ผู้ขีณาสพจึงยื่นมือไปเหนี่ยวชายจีวรไว้แล้วเรียนว่าท่านอาจารย์ ท่านขอรับชื่อว่าความหวาดกลัวไม่มีแก่พระขีณาสพ พระเถระก็รู้ตนว่า ยังเป็นปุถุชน ก็เลย บอกกับลูกศิษย์ว่าอาวุโสธรรมทินะโปรดเป็นที่พึ่งของฉันด้วย นั่งกระโยงณใกล้เท้าพระธรรมทินะเถระจึงเรียนว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์กับผมมาที่นี่ด้วยตั้งใจจะเป็นที่พึ่งของอาจารย์อยู่แล้วโปรดอย่าคิดไปเลยและบอกกรรมฐานแก่พระเถระผู้เป็นอาจารย์ พระเถระรับกรรมฐานแล้วขึ้นสู่ที่จงกรมในวาระย่างก้าวที่สามท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นักเขาว่าพระเถระเป็นคนโทสะจริต ภิกษุทั้งหลายเห็นปานดังพระเถระก็มัวเคลิบเคลิ้มอยู่ในโอภาสไปเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่ หลงอยู่ในวิปัสสนูปกิเลสคือโอภาสนะครับก็ เป็นตัวอย่าง ที่เป็นผู้ที่ได้ฌาน แล้วก็มีมี มีผู้มาช่วยคือพระธรรมทินนาเถระซึ่งท่านก็ในที่อื่นท่านก็จะพูดถึงในลักษณะนี้นะครับก็จะมี ประมาณว่าเนรมิตดอกบัวแล้วก็มีหญิงสาวฟ้อนรำอันนั้นก็มี เพ่งดูแล้วเกิดเกิด กิเลสนะครับก็เลย รู้ตัวว่าเป็นเป็นผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ครับ ก็เป็นตัวอย่าง ที่มีปรากฏในวิสุทธิมรรคก็คือพระมหานาคเถระนี้นะครับ กับเชิญสนทนาครับคุณหมอ
ก็เดี๋ยวเสริมอาจารย์ประเชิญนิดนึงนะคะ เอ่อ ตอน ตอนมีจังหวะหนึ่งอาจารย์ประเชิญจะอ่านผิดไปนิดนึงก็คือ ลูกศิษย์เนี่ยมาถามพระอาจารย์ เอ่อ มาถาม เอ่อ พระ พระที่เป็นอาจารย์น่ะนะคะ ว่า ท่านบรรลุธรรมตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจารย์ก็ตอบว่า เอ่อ บรรลุธรรมเมื่อตั้งแต่ หกสิบ ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ความจริงคืออยู่ในโอภาสตลอด หกสิบ ปี แต่คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนะคะ ลูกศิษย์ก็เลย ลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์นะคะ ว่าคำว่าพระขีณาสพคือพระอรหันต์คือ ขีณาสวะ คือเป็นผู้ที่ไม่มีอาสวะกิเลสแล้ว หมายถึงพระอรหันต์ก็ มี ฌานมีปฏิสัมภิทาด้วย ก็รู้ว่าอาจารย์ยังไม่บรรลุก็เลยจะมาช่วยนะคะ ท่านติดอยู่ในโอภาส หกสิบ ปี คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว แล้วก็เลย ให้ ให้ท่านเนี่ยเนรมิตช้างขึ้นมาพุ่งเข้าใส่ตัวเองนะคะ ปรากฏว่าก็เกิดโทสะขึ้น ก็คือเกิดความกลัว นึกว่าช้างเนี่ย เป็น เป็นเหมือนของจริงมากอะนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ผู้ที่มีความรู้มากกว่า คือพระอรหันต์เนี่ยจะย่อมรู้จักพระอรหันต์ด้วยกัน แล้วก็รู้จัก พระอนาคามี รู้จักพระสกทาคา รู้จักพระ พระโสดาบัน แล้วก็รู้จักปุถุชนนะคะ เพราะมีคุณธรรมสูงกว่านั่นเองค่ะ นี้ก็แบ่งปันนะคะว่า ติดอยู่ในโอภาสเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ได้ ก็ มีตัวอย่าง เชิญพี่ภาคินค่ะ
พระ พระเถระองค์เนี้ย น่าจะได้อภิญญานะ น่าจะได้อภิญญาท่านเนรมิตช้างได้อะ ท่านเนรมิตช้างได้นี่ท่านได้ทิพยจักษุเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย บางทีก็ไม่ได้วิปัสสนูปกิเลสอะไรติดในในฤทธิ์อะไรเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ล่ะก็ก็ฟังก็อ่านตามเนี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เออ ท่านก็เหมือนกับว่ามันท่านได้
ข้อสรุปอยู่ข้อสรุปข้อสรุปอยู่บรรทัดสุดท้ายอยู่ประโยคสุดท้ายค่ะพี่ภาคินตรงที่ท่านบอกว่าพระภิกษุทั้งหลายเห็นปานนี้มัวเคลิบเคลิ้มอยู่ในโอภาสไปเสีย และมีวงเล็บว่าดังพระเถระ
อืม อ๋อหมายถึงว่าพระ
ก็คือท่านกำลังบอกเราว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ท่านเจริญวิปัสสนามาระดับหนึ่งจนแต่ยังไม่ได้ผ่านวิปัสสนูปกิเลสไงยังไม่มีมัคคามัคคายานะทัศนวิสุทธิเพราะตรงเนี้ยก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของโอภาสทำให้เข้าใจผิดว่าโอภาสนั้นคือคือพระนิพพานค่ะ
อืม อ๋อติดอยู่ตรงโอภาสอ่ะโอเค
เหลืออีกเวลาอีกประมาณหกนาทีต่ออีกข้อหนึ่งไหมคะอาจารย์ประเชิญคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ถ้าไม่มีท่านใดจะ สนทนาหรือสอบถามอย่างอื่นก็คงไปข้อที่สองนะครับ ก็แปลกเหมือนกันนะครับว่าตัวอย่างที่ท่านให้ไว้เนี่ยก็จะเป็นมีข้อเดียวนะครับ คือในในข้อที่หนึ่งนี้เท่านั้น ส่วนข้อที่สองนี้ใช้คำว่าญาณนะครับ ญาณะเนี่ย ท่านก็อธิบายว่าคำว่าญาณะหมายถึงวิปัสสนาญาณ ทราบว่าเมื่อโยคีนั้นกำลังเทียบเคียงไตร่ตรองรูปธรรมและอรูปธรรม ทั้งหลายอยู่ ญาณซึ่งมีความกระแสปราดเปรียวแหลมคมแก่กล้าชัดแจ้งก็เกิดขึ้นประดุจดังวชิระ ของพระอินทร์ ที่ทรงชัดออกไป ท่านก็อธิบายสั้นๆเองนะครับว่ามัน ในใน ช่วงที่วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ก็มีความคมกล้าของ ปัญญาที่ ที่มันที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็ ก็ คงจะต่อด้วยว่าสำคัญว่าน่าจะได้บรรลุอย่างนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ไหมครับคุณหมอพี่ภคินนะ ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้พอแต่ละอย่างเกิดขึ้นมาก็
เอ่อ
ก็จะสำคัญว่าได้บรรลุ
ใช่ โลภะไงคะโลภะเข้ามาจับ คือคือหมายความว่า พอวิปัสสนาญาณแก่กล้าแล้วเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เผลอค่ะ โลภะก็มาเสียบเลย บอกว่าอุ้ยตายฉันนี่บรรลุธรรมแล้วฉันมีปัญญาแก่กล้ามากสักขนาดนี้แต่ตอนนั้นคือหลุดจากการพิจารณาไตรลักษณะแล้วค่ะ แล้วก็ หลุดไปว่า ญาณะเนี่ย รู้อะไร เพราะถ้าบรรลุธรรมเนี่ยญาณะจะต้องรู้พระนิพพาน แต่จริงๆในช่วงเนี้ย วิปัสสนาญาณช่วงเนี้ยยังมีสังขารธรรมเป็นอารมณ์ยังพิจารณารูปนามเหตุเกิดความดับ อัสสาทะอาทีนวะโตสี่สิบ การเกิดโดยยี่สิบห้าดับโดยยี่สิบห้าพิจารณาอุปาทานขันธ์ห้าอยู่ แล้วโลภะก็มาเสียบเลย สงสัยฉันจะบรรลุธรรมแล้วมั้งเนี่ยฉันเก่งขนาดนี้อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะอาจารย์ประเชิญคะแล้วก็ อ่าแบ่งปันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของปปัญจธรรมนะคะก็คือตัณหามานะทิฏฐิสามตัวเนี้ยค่ะที่ท่านพระสารีบุตรบอกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิบเนี่ย สามารถเป็นวิปัสสนูปกิเลสสามสิบได้ คือเป็นที่ตั้งของตัณหา สิบมานะสิบ ทิฏฐิสิบนะคะ ตัณหามานะทิฏฐิเป็นธรรมะที่เกิดกับโลภะมูลจิต นะคะทิฏฐิก็คือโลภะทิฏฐิคตสัมปยุตสี่ดวง มานะก็จะเกิดกับโลภะมูลจิตที่ไม่มีทิฏฐิประกอบสี่ดวงก็คือทิฏฐิคตวิปยุตสี่ ส่วนตัณหานั้น ก็ ตัณหานั้นก็คือตัวตัวโลภะเจตสิกนะคะ ถ้าตามความเข้าใจก็ หมายถึงโลภะทั้งแปดเลยค่ะ <laughs> ตามความเข้าใจนะคะ แต่ถ้าถ้าจะแยกถ้าจะแยกตัดโลภะเอ้ยตัดทิฏฐิออกก็เป็นโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตสี่ดวงก็ได้ค่ะ คือหมายถึงโลภะล้วนๆ อันเนี้ยทำสามอย่างเนี้ยในพระไตรปิฎกทรงใช้คำว่าตั้งชื่อว่าสาม สามตัวเนี้ยเป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้า บาลีเรียกว่าปปัญจธรรม ก็เป็นชื่อที่ไพเราะมากนะคะ เราก็จะเจอในหลายๆส่วนในพระไตรปิฎกค่ะ นี่ท่านพระสารีบุตรท่านก็ด้วยมีปัญญาแตกฉานมากก็กระจายจากวิปัสสนูปกิเลสสิบเป็นสามสิบเลยค่ะ โลภะก็เอาโลกียญาณเนี่ย เป็นอารมณ์เป็นที่ตั้งค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว ว่าวิปัสสนาญาณเกิดขณะที่วิปัสสนาญาณเกิดเนี่ย ขณะนั้นเป็นตทังคปหาน ตหารปหาน ตัณหามานะทิฏฐินะคะ แต่ตอนที่มหากุศลญาณสัมปยุตหลุดจากวิถีไปแล้วเนี่ย มันก็เป็น อกุศลวิถีขึ้นมาแทนค่ะ ก็มาตั้งเอาจับเอาวิปัสสนาญาณที่เพิ่งดับไปก่อนหน้านี้เป็นอารมณ์ค่ะ นี่เป็นที่ตั้งของกิเลส คือในคำว่าวิปัสสนูปกิเลสเนี่ย ท่านจะมีคำอธิบายอยู่อยู่สองประโยคนะคะว่า อย่างตัวนิกันติอ่ะท่านบอกว่าเป็นตัวอุปกิเลสด้วย แล้วเป็นที่ตั้งของอุปกิเลสด้วย ก็คือเป็นตัวโลภะนั่นเองอย่างที่บอกนะคะ ส่วนโอภาสท่านจะบอกว่าโอภาสเรียกชื่อว่าเป็นอุปกิเลส เพราะเป็นที่ตั้งของกิเลส ข้อสองถึงข้อเก้าก็เช่นกันค่ะ ชื่อว่าอุปกิเลส เพราะเป็นที่ตั้งของกิเลส กิเลสนั้นก็คือตัณหามานะทิฏฐิ แต่ถ้าตามตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านจะเอาแต่ตัณหาอย่างเดียว ส่วนท่านพระสารีบุตรก็ก็เพิ่มให้ ซึ่งก็ถามว่าแตกต่างไหม ไม่แตกต่างค่ะ เพราะทั้งหมดเกิดในโลภะมูลจิต แล้วก็ทำเครื่องเนิ่นช้าหรือกิเลสทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถเอา เอาโลกียธรรมทั้งหมดเป็นอารมณ์ได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าตัวโลภะเนี่ยเขาก็ เป็นกิเลสที่เกิดบ่อย เกิดมาก แล้วเกิดกับสุขเวทนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะตัวมานะเนี่ย มานะเนี่ยเขาจะชอบยึดเอาสิ่งที่ดีๆเป็นอารมณ์ เช่น ความสวย ความหล่อ ความรวย ความมีปัญญา ความฉลาด ก็จะเป็นคนที่มีมานะจัด หรือถ้าเป็นภาษาทางโลกก็จะเรียกคำว่าอีโก้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่นั่นคือเป็นลักษณะของมานะ นะคะ เวลาวิปัสสนูปกิเลส เอ้ย เวลาวิปัสสนาญาณเกิดเนี่ย ก็ มานะก็เลยจะมาแทรกตรงจุดนี้ค่ะ ซึ่ง ซึ่งก็ดับด้วยอรหัตตมรรคนะคะ แต่ท่านก็เอามาบอกเราว่า เออ พวกนี้มันเป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้านะ แล้วก็สามารถมา จัดอยู่ในเป็นอุปกิเลสได้ด้วยค่ะ คือตัณหามานะทิฏฐิ ค่ะเชิญ เอาหมดเวลาแล้วนี่คะ ไม่ทราบ พี่จัญญามีอะไรจะ สนทนาร่วมด้วยไหมคะตอนนี้
ก็มี อ่า ติดใจอยู่นิดนึงที่พี่ภาคินชอบพูดถึงเรื่องโอภาสอะนะคะ พี่สงสัยว่าโอภาสใน ใน สมถะกับ โอภาส ที่เกิดในอุทยพยญาณเนี่ย เหมือนกันไหม คือคือลักษณะคือคือเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าสาเหตุของการเกิดโลภะใน
โอ โอ
สาเหตุของการเกิดโอภาสใน ในอ่าอุทยพยญาณเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันเกิดจาก เกิดจากโลหิตที่ผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นโอภาสแสงสว่างที่เกิดจากสมถะเนี่ย มันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีข้อความตรงไหนคะพี่เล่นหนูไม่เคยได้ยินว่าโอภาสเกิดจากสมถะไม่มีนะคะ
ไม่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 ใช่ค่ะ คือพี่ภาคินเอ่อพูดถึงเรื่องโอภาสไงว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเกิดจากเอ่อคนที่ ที่มีคือคือคือเจริญสมถะมาก่อน
ได้อภิญญา
อะไร เออได้อภิญญาอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น
ได้ ได้อภิญญา
ค่ะ ก็เลยสงสัยว่าโอภาส
อืม
สองอันเนี้ยเหมือนกันเหรอ ลักษณะเหมือนกันใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ใครจะ
คำถาม
ใครจะตอบคุณจันยาได้
<laughs> อ่ะ
ใครจะตอบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไล่ไปไล่อ่าน
ไม่มีใครได้
สมถะ โอเคค่ะไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ญาณได้ได้ฌานสมาบัติ
ค่ะ
โอเค
โอภาสโอภาสก็คือโอภาสโอภาสเกิดตอนในกระแสของวิปัสสนาก็มีอันเดียวค่ะ แต่ว่าจะเกิด เอ่อคนได้ฌานมาก่อนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวอันนี้ต้องต้องเดี๋ยวชวนพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งสนทนาด้วยก็จะดีนะคะ เสริม ค่ะ ก็อ่ะพี่ภาคินมีอะไรเพิ่มไหมคะเชิญค่ะ
อืมไม่มีปิดรายการ
ค่ะเชิญค่ะพี่
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะอ่าขออนุญาตนะคะคุณหมออ่าช่อง YouTube ของคุณหมอนะคะใช้ชื่อช่องอะไรคะจะติดตามได้อย่างไรคะ
อ๋อเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษเป็นชื่อกับนามสกุลค่ะเดี๋ยวส่งเดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญพี่ภาคินปิดรายการค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ